สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นลาวสตาร์นำแม่มิลาพี่น้อง มื้อนี้เลขบ่เข้า ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณบนบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 390 ว่าซั่น ล่างเพิ่นออก 66 ว่าซั่น บ่มีเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดก็บ่เข้า มื้อนี้ขอโทษขออภัย สูตรหลุดไป พี่น้อง เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 20 กันจ้ะ เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ถ้าบ่หลุดก็เข้าเต็มๆ ทั้งบนล่างเนาะจ้ะเนาะ บางครั้งก็หลุดไป บางวันก็หลุดไปล่ะพี่น้อง ของวันที่ 20 จ้ะ สูตรคำนวณบน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 9 ได้ 1 ได้ 2 คำนวณมาจากเลขออกตัวบนนะจ้ะ หลักหน่วยได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 อันนี้คำนวณมาจากเลขออกตัวล่างจ้ะ อันนี้บัดงามเด้ บัดนี้เลขออก 66 มันต้องมา 0 หลัก 10 แม่มิลาชอบ 0 หลัก 10 แต่ว่าคำนวณออกมาได้ 0 หลักหน่วย เอาวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่าง แม่มิลา แต่ว่าตัวชนคือ 9 แล้วจ้ะเด้อ ตรงนี้เนาะ จัด 9 ให้ จัด 0 ให้ ชอบ มันชอบแบบนี้ ชอบ 0660 เพราะว่ากับ 9009 ชอบส่วนตัวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแม่มิลาจัดเบิ่ง 96 แต่ว่าคำนวณบนบ่มีเลข 0 เนาะจ้ะเนาะ 17 16 97 เบิ่งสิมาบ่ในสี่คู่นี่พี่น้อง แต่ว่าเลขออกเบิ้ลเนาะ 66 แม่มิลาก็ชอบเลข 0 บัดนี้ แต่ว่าชอบอยู่หลัก 10 บ่รู้ว่าจะมาบ่ อันคำนวณได้บัดเป็นหลักหน่วยแบบนี้แม่จ้ะ เอาจัด 90 60 20 22 ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 19 สูตรหลุดไปก็ขอโทษขออภัยล่ะจ้ะ มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะจ้ะเนาะ ของลาวสตาร์บ่าย 3 โมง 45 นาทีเพิ่นออก เอาประมาณนี้จ้า ขอเฮงปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า